สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมามอยวอลเลย์แน่นอนว่านุสราต้อมคำมือเซตคนเก่งของเรานะครับ ถูกหัวหน้าทีมเลือกเข้าทีมคนแรก สาม วีคติดแล้วนะครับ นี่คือสถิติที่ดีงามนะครับของสาวไทยในลีกอเมริกาครั้งแรก และชีล่าก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับ หลังจากที่จบเกมเมื่อวาน ชีล่าบอกว่าตนเองเลือกนุสราเข้าทีมเป็นคนแรกนะครับ หลังจากนั้นก็มาช่วยกันเลือกลูกทีม นี่นะครับทำให้เห็นเลยว่าชีล่าก็เชื่อมั่นในศักยภาพของนุสรา จึงเลือกมาแล้วค่อยมาช่วยกันคัดเลือกผู้เล่นเข้าร่วมทีม ก็แน่นอนครับว่านุสรากับชีล่า ก็รุ่นรุ่นเดียวกัน เล่นทีมชาตินะครับ ระดับโลกมาด้วยกัน ประสบการณ์ก็มากมาย ดังนั้นจึงเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่ดีนะครับ น่าดีใจมากๆครับ ที่สาวไทยของเราไปเฉิดฉายขนาดนี้ในลีกอเมริกาครั้งแรก น่าประทับใจมากๆครับ